ทำกันในส่วนของ ระบบค้นหา เรามีข้อมูลมาแล้ว เราจะทำระบบค้นหาก่อน โอเคไหมครับ หน้านี้เราเรียน run ได้ไหมครับ run ได้ช่อง search มีแล้ว มีหรือยัง มีแล้วอ่ะกลับไปเช็คช่อง search ตัวเองนิดนึง ครับ ช่อง search อยู่ไหน ช่อง search จะเป็น Input นะครับ ไปหา Input ที่มีฟอร์ม Input นะครับ เราเขียนว่า search ถ้าเราจะหาแบบเร็วๆ คิดว่ามันน่าจะกด Ctrl F นะครับเนี่ยในโปรแกรมนี้พิมพ์คำว่า search เข้าไปนึก search คำว่า search ไม่ออกเนี่ยครับ ช่อง search อยู่เนี่ย ข้อความน่าจะตัวเดียวกัน Ctrl F หมายถึงว่าไฟล์ค้นหา คุณเจอแล้วครับคำว่า search เจอหรือยัง เจอแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปรับแต่งช่อง search กัน โอเคไหมครับ อันดับแรก form ID ตรงนี้ ครับมีชื่อฟอร์มด้วยว่า name นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแล้วมี method method เราเป็นอะไรกัน post ใช่ไหมครับ อันนี้บอกว่าให้เปลี่ยนเป็น get อันนี้หนึ่งนะครับ ให้เปลี่ยนข้อมูลเป็นคำว่า get get ยังครับ get แล้วอันที่สองครับ นักเรียนจะต้องบอก action ให้มัน ac ครับ tion action เท่ากับ action ก็คือให้มันส่งข้อมูลไปไหนนะครับ ส่งข้อมูลไปไหน action ครับ ซึ่ง action ก็จะเหมือนตัวนี้เลย ตัวบนจำได้ไหมครับ ตัวเพิ่มข้อมูลใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ เหมือนกันเลย อ่ะคัดลอกไปได้ครับ คัดลอกไปได้เลยเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะ ครับผม copy ไป echo html special char server เนี่ย php self นะครับ อยู่ข้างบน อันนี้อยู่ข้างล่างครับ อยู่ถัดลงมานิดนึง ตรงนี้ต้องไปใส่ตรงอะไรครับ ในระหว่าง value ของ action action เป็น attribute ของ tag อะไรครับ tag form โอเคนะโอเคครับ ใส่เข้าไป หมายความว่าให้ส่งข้อมูลเข้าไปที่ไฟล์ตัวเองเพื่อประมวลผล โอเคนะ อ้าว มาดูตรงช่องป้อนกันบ้างคำสั่ง input type เป็น search นะครับ หรือ search ก็คือช่องนี้ครับ ประเภทมันเป็น search คือเมื่อพิมพ์แล้วกด enter มันก็เป็นไง ไปได้เลย ค้นหาได้เลย ไม่ต้องมากดปุ่ม submit อีกทีหนึ่งโอเคไหม ทีนี้เวลาเราจะค้นหา เราจะค้นหาจากอะไรดี รหัสชื่อผู้ใช้ อะไรค้นหาง่ายกว่ากัน เวลาเรากรอกข้อมูลไปเรารู้รหัสเราไหม ตามหลักคือรหัสจะเป็นตัวบ่งบอกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรากรอกรหัสไปเราจะรู้ไหมว่ามันจะเป็นชื่อของเราสมมติว่าเราค้นหา รู้ไหมครับ สรุปเอาอะไรง่ายกว่ากัน ชื่อนามสกุลหรือชื่อผู้ใช้ง่ายกว่าโอเคไหมเอาอะไรก่อนดี สักตัวหนึ่ง ชื่อผู้ใช้ค้นหาตามชื่อผู้ใช้เนาะเพราะว่าระบบจะ register ชื่อผู้ใช้เวลาทำงานถูกป่ะโอเคครับ เราจะใช้ชื่อผู้ใช้เป็น key ในการค้นหาเนาะโอเคนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บท้ายตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับอ้าว search อันนี้เป็นคำว่า search อยู่เดี๋ยวเราตั้งเป็นคำนี้ครับ จริงๆตั้งเป็นคำอื่นได้นะ แต่ครูอยากให้ใช้คำว่า keyword Keyword เนี่ยเป็นคำที่เราใช้ในการค้นหาก็ใช้สื่อถึง wording ที่เราต้องการค้นหาเนาะครูตั้งเป็นคำว่า keyword ไว้แล้วกัน ครับ ตรง ID ตอนนี้เป็นคำว่า search อยู่ ถามว่าจะเป็นต้องใช้ไหม อันนี้ไปใช้กับพวก CS และ Java ได้นะ ถ้าไม่ใช้ลบออกได้แต่ในที่นี้จะคงไว้แล้วกัน โอเคเนาะ อ้าวครับ ตรงจุดนี้เรื่องฟอร์มเสร็จแล้ว 1 เปลี่ยน method เป็น get 2 เติม action เข้าไป 3แก้ในส่วน input นะครับ ถ้าเป็น text ต้องเป็นคำว่า search นะครับ แล้วก็เน้นตั้งว่า keyword โอเคทีนี้ด้านบนครับเวลาเขียนคำสั่งครับ การ search หรือการมันเป็นการค้นหาเนาะก็คือการใช้คำสั่งเดียวกับการที่ดึงข้อมูลมาแสดงผลเหมือนกันก็คือคำสั่งอะไรครับ ที่ทำอยู่บนคำสั่งอะไรครับคำสั่ง select นี่แหละ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเป็นการใช้คำสั่ง select แบบมีเงื่อนไขเท่านั้นเอง โอเคไหมปกติเราดึงข้อมูลมาหมดใช่ไหมครับ อันเนี้ยถูกไหมแต่คราวนี้เราจะค้นหาข้อมูลตามเงื่อนไข อ้าวนักเรียน copy อันนี้ไปก่อนหนึ่งอัน เพื่อเขียนคำสั่งใหม่ครับ ไว้ข้างบนเลยได้ครับ copy มาแล้ววางเลย select ดอกจันคือเอาทุก field from ตารางชื่ออะไรครับ G user ถูกไหมครับG user แต่นี้เราจะเขียนเงื่อนไขในอันนี้เป็นคำสั่งใน SQL เนาะนักเรียนต้องไปใช้คำสั่ง where w h e r e ครับคำสั่ง where ถ้าเรียนพิมพ์ตัวใหญ่หมด มันก็จะเป็นสีน้ำเงินให้ ก็คือเป็นคำสั่งตามนี้ โอเคไหมครับ คำสั่ง where เสร็จแล้วเมื่อตะกี้เราจะไปดู field ไหนครับ field ไหนครับ field ชื่ออะไรนะ ชื่อผู้ใช้ ชื่อผู้ใช้เราใช้ในฐานข้อมูลชื่อว่าอะไร ที่อะไรครับ อ้าวคลิกไปที่ database ของเรา คลิกไปที่ตารางของเราไปหาช่องของ user user อยู่นี่ใช่ไหมครับ ก็ gu user ถูกไหมครับ gu user โอเคไหมอันนี้เราจะอ้าง field ที่อยู่ในอะไรครับ ถ้าเขียน SQL จะต้องอ้าง field ที่อยู่ในตารางที่อยู่ในฐานข้อมูล โอเคไหมครับ เราก็บอกชื่อ field ไปก่อน gu_user user gu_user อ้าว ครับ เสร็จหรือยัง gu_user เพราะว่าถ้าต้องให้ตรงกับชื่อของ attribute หรือ field ที่เราตั้งอยู่ในอะไรครับฐานข้อมูลโอเค ตอนนี้เวลาค้นหาครับนักเรียนต้องการค้นหาให้ตรงเป๊ะเลย หรือเอาเฉพาะที่อะไรนะละม้ายคล้ายคลึงกันขึ้นมาถ้าจะเอาตรงเป๊ะ ถ้าจะเอาตรงเป๊ะนะครับ พิมพ์ไม่ถูกแม้แต่นิดเดียวก็จะไม่ขึ้นนะ ถ้าจะตรงเป๊ะใช้เครื่องหมายเท่ากับ เท่ากับครับ เสร็จแล้วการเอาข้อมูลมาใส่ใน SQL แล้วใส่ double single quote เข้าไปครับ หัวและท้ายเพื่อที่จะใส่ข้อมูลตรงกลาง ใส่ยังครับ single quote 2อัน ครับ แต่เนื่องด้วยเราจะต้องเอาตัวแปรในช่องป้อนของ HTML เข้ามาใช้นะครับ เราจะต้องทำการทำเป็นเรียกอะไรข้อความต่อกันเพื่อที่จะเอาตัวแปรมาแทรกตรงกลาง ก็ให้ใส่ double quote 2อัน ไว้ตรงกลางและจุด2อัน ไว้ตรงกลางแบบนี้ เพื่อที่เอาตัวแปรมาใช้นะครับ เพื่อที่จะแทรกไป ป้อนอะไรให้เอาช่องนั้นมาหา โอเคป่ะเอาช่อง search เมื่อกี้มาหานะครับวิธีการเสร็จยังครับ ตรงนี้เสร็จยังเราใส่ทีละคู่ single quote double quote จุดจุดเอา cursor วางระหว่างกลางจุด2อันนะครับเสร็จแล้วนะครับ เราส่งข้อมูลจากฟอร์มเป็นในสถานะลักษณะ method แบบ get นะครับ ใช้ตัวแปร underscore เราเลือกมาที่ get ครับ เลือก get มาครับ ใช่ครับปีกกาเปิดปิดให้ได้คู่ของมันมาครับ ใส่ double quote เข้าไปครับ แล้วใส่ชื่อช่องป้อนที่เราตั้งไว้ก็คืออะไรครับ key อะไรเอ่ย keyword keyword save ให้เรียบร้อย Ctrl S save เสร็จยังครับโอเคคำสั่งก็จะยาวกว่าตัวที่ค้นหา ตัวที่ดึงมาแสดงผลโดยปกติ ถูกไหมครับ จะเป็นแบบนี้โอเคทีนี้ถามว่าถ้าเราใส่คำสั่งซ้อนกัน มันจะทำอันไหนอ่ะทำอันสุดท้ายทำไมครับรู้ไหมอันแรกเราตั้งไว้เอาฟังคุณนะอันแรกเราตั้งไว้ อันนี้ แต่อยู่ดีๆพอถัดมาอีกท่านหนึ่งเราบอกว่า ไม่เอาแล้วผมเอาอะไร เอาอันนี้ โอเคไหมมันก็เลยทำอะไรมันสุดท้าย เราทำยังไงดีให้มันเป็น ให้มันอะไรอ่ะ ให้มันเช็คว่ามันจะต้องค้นหาหรือมันจะต้องดึงทั้งหมดทำไงดีครับทำไงดี เราก็เอาใส่อะไรเข้าไป ใส่เงื่อนไขเข้าไป เช่น นักเรียนเอาคิดง่ายๆเงื่อนไขมันก็คืออะไรครับ สวิตช์ไฟหน้าห้องอ่ะสวิตช์ไฟหน้าห้องเป็นไง ถ้ากดลงเป็นไงครับ เปิดหรือปิด ลงปิด กดเปิดให้กดตัวทีกดลงไปข้างบนเป็นไง มันก็เปิดถูกไหมมันก็เป็นสองทาง อันนี้สองทางไหมอ่ะ ค้นหากับไม่ละ ค้นหากับดึงทั้งหมด ถูกไหมค้นหากับดึงทั้งหมด หรือไม่ต้องค้นหาแล้วเอาหมดว่างั้นเถอะโอเคไหม สอนให้คิดนะ โอเคนะอ้าวนักเรียนจะใส่เงื่อนไขใช้คำสั่งอะไร if if ครับ เงื่อนไขสองทาง อ้าวก็มีปีกกาเปิดปีกกาเปิด อันหนึ่ง พอใส่ปีกกาเปิดได้ปิดมาเลยถูกไหมครับ อ้าวเอาตัวปิดไว้ก่อนหน้า SQL ที่สองครับ ไว้ยัง ไว้ยัง เนี่ยครับ โอเคไหมครับ มี SQL สองตัว ปีกกาเปิดหน้าปีกกาเปิดอยู่หน้า SQL ตัวแรก ปีกกาปิดอยู่ หน้า SQL ตัวที่สองโอเคไหมครับ อันนี้เติมคำว่า else เข้าไปครับ เติมคำว่า else คำว่า else แล้วก็วงเล็บปีกกาเปิดครับ มันจะได้ปีกกาปิดมาด้วย ถูกไหมก็เอาปีกกาปิดไปไว้ท้ายอะไรครับ ไปไว้ท้ายในส่วนของคำสั่ง SQL ตรงนี้ ทำเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ โอเคไหมเหมือนเราใส่วงเล็บอ่ะ ทีนี้ เราจะเขียนเงื่อนไขแล้วนะครับ เราจะเขียนเงื่อนไขแล้ว เขียนเงื่อนไขตรงนี้นะ เวลาเขียนเงื่อนไขเราก็จะบอกว่า อันดับแรกเราเช็คก่อนมีตัวแปรไหม is set is set ครับ is set is set ก่อน อันนี้เป็นฟังก์ชัน โอเคไหมครับ is set เป็นฟังก์ชันนะ is set ครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็บอกว่าเราต้องการค้นหาจากอะไรครับ ตัวเช็คว่ามีตัวแปรอะไร keyword ไหม เราก็ copy ไปครับ1 isset dollar sign keyword ตัวแปรจะเริ่มตรงนี้ แล้วก็จบแค่ตรงปีกกาปิดนะครับ อ้าวหนึ่งตรวจพบตัวแปรนี้ไหมในระบบ โอเคไหม วางไปแล้วระหว่างวงเล็บ วางยัง วางแล้ว ถ้าพบทำอันนี้อ่ะแต่ก่อนจะพบอย่างเดียวพบอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเช็คด้วยว่ามันว่างเปล่าโอเคไหม ต้องเช็คด้วยมันว่างเปล่าจะเช็คด้วยมันว่างเปล่าให้ใส่เครื่องหมาย and ครับสองอันแปลว่า and นั่นแหละ แต่ใช้เครื่องหมายแทน เครื่องหมายอยู่ไหน เครื่องหมายอยู่ตรงเลข7ครับด้านบน and สองอันครับ แล้วนักเรียนก็วางตัวแปรลงไปอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเขียนเป็น2เงื่อนไข2 condition เงื่อนไขแรกเจอตัวแปรไหมเงื่อนไขที่2ตัวแปรมันจะต้องไม่เป็นอะไรครับ ค่าว่างก็ใส่อะไรครับ เท่ากับแล้วก็ double quote เท่ากับนี่ใช้2ตัวนะครับ ถ้าเช็คเงื่อนไขใช้2ตัว ถ้าแทนค่าใช้ตัวเดียวพอ ใช่ครับแล้วก็ฟันหนูสองอันแสดงว่ามันไม่เป็นค่าว่าง ครับ ถ้ามันเจอตัวแปร keyword หมายความว่ามีการป้อนค้นหามา ให้ทำตามเงื่อนไขที่หนึ่งแต่ถ้าไม่มีการป้อนมา มันจะวิ่งออกมาหลัง else แล้วก็ทำตามอะไรครับ เงื่อนไขทั่วไปก็คือดึงทั้งหมด โอเคไหม เคไม่เค โอเคครับ ไม่ว่าจะได้เงื่อนไขนี้หรือเงื่อนไขนี้ มันก็จะทำการอะไรครับ ประมวลผลคำสั่งใดคำสั่งหนึ่งแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่เกิด error โอเคนะ อ้าว save ครับ ไปทดลองโปรแกรมกันครับ อยู่ไหนเอ่ย อ้าวครับ เมื่อกี้เราบอกว่าค้นหายังไงนะ ต้องตรงหรือไม่ตรง ตรงเท่านั้นนะครับ ตรงเท่านั้นก็ใส่ไปก่อนครับสมมุติได้สักอันหนึ่งในรายชื่อครับ กูใส่ POOK4 แล้วกัน ครับ ก็ enter ไปเลย พิมพ์เสร็จปุ๊บ มาไหม เอาแล้วสิครับทำแล้วไม่มา ตึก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  มาไหมครับ ไม่มา อ้าว ขออนุญาตไปดูนิดนึงครับ ติด error ตรงไหน ทำไงดีอ่ะ หนึ่งเช็คก่อนครับ เช็คก่อนนะ เช็คไปที่ ช่อง search ก่อนนะว่าเราทำถูกไหม เรียนเริ่มมาดูติดหนึ่งนะครับ action อ๋อ keyword WORD นะ เดี๋ยวคุณดูก่อนนะ เราพิมพ์เสร็จแล้ว keyword ส่งมานะครับ POOK4 ก็มานะครับ มาไหม มาป่ะ ข้อมูลมันจะถูกส่งมาผ่าน URL ด้านบนแบบนี้ มาไหมครับ เราเช็คเบื้องต้นก่อน สรุปว่ามันถูกส่งเข้าไฟล์ตัวเองนะ สรุปว่ามาถ้ามันส่งขึ้นแสดงว่าฟอร์มนี้ทำงานได้ไหมทำงานได้นะครับ อันนี้ผ่านนะครับ นักเรียนก็ไปเช็คในส่วนของ เงื่อนไขอีกทีหนึ่ง เงื่อนไขอีกทีหนึ่งครับ keyword g user gu user เท่ากับ ตึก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  keyword จริงๆถูกหมดแล้วนะครับ WHERE gu user เท่ากับ ค่าตรงนี้ ทีนี้เราเช็คก่อนว่ามันเข้าเงื่อนไขไหน โอเคนะ เราเช็คก่อนนะเวลามัน error ถือว่าสอน error ไปด้วยในตัว อ้าวครูสั่ง echo ก่อนครับ echo เมื่อกี้ตัวแปร keyword มันมาใช่ไหม เราลอง echo ในนี้ก่อนว่าตัวแปร keyword มันได้มาไหมในนี้นะครับ keyword keyword มันได้มาไหมฟึบถ้ามันเข้าในเงื่อนไขนี้ สมมุติว่าให้มันแสดงเลขหนึ่งมาด้วยเลขหนึ่งมาด้วย โอเคไหมครับ แต่ถ้ามันได้เงื่อนไขหนึ่งให้ใส่เลขศูนย์ครับ นักเรียนก็ไว้ด้านบน ลองเช็คแบบนี้ก่อนว่ามันเข้าในเงื่อนไขไหน โอเคไหมครับ ดูว่ามันได้ชื่อมาไหม มันเข้าเงื่อนไขไหน โอเคไหมครับ ได้1แล้วได้0 1แล้วได้0โอเคอย่าง แค่นี้นะครับปึ๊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 บเราก็เชื่อมไปที่1หรือ0นะครับ แค่นั้นนะ เราลองไป test ดูใหม่ครับ ว่าเขาวิ่งไปเงื่อนไขไหน ครูใส่ K9 ไปแล้วกัน Enter ครับ K9 มาได้เลขอะไรครับ ได้0มา แสดงว่าไปเงื่อนไขไหนครับ เงื่อนไขตรงนี้ ได้เงื่อนไขตรงนี้ ทีนี้เราก็ต้องไปเช็คแล้วครับ ตรงนี้เรามีอะไรผิด โอเคครับ จุด error อยู่ตรงนี้นักเรียน ครู error ด้วยสมองเอง นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตรรกะความคิดผิดนะครับ เราเช็คแล้วว่ามันมีตัวแปรไหมเราเช็คถูกต้องแล้วนะครับ แล้วเราก็บอกว่าตัวแปรเนี้ยมันต้องเท่ากับค่าว่าง ตอนเราป้อนมันว่างไหมคำถาม มันต้องไม่ว่างถูกไหม ถูกไหมถูก ถูกครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราเขียนอะไรผิด เขียนเงื่อนไขผิด นักเรียนต้องใส่เป็นว่าอะไรครับ ไม่เท่ากับค่าว่าง แต่ครูดันไปใส่เป็นค่าอะไร ค่า มันต้องเป็นค่าว่าง พอค่าไม่ว่างเลยทำไหม ไม่ทำ โอเค ถือว่าเป็นการผิดที่สวยงามเรียนได้ความรู้ครับ สวยงามครับ เอาครับ กลับไปร้านใหม่นะครับ 4 ปีจะรู้พลาดครับ ครูบาอาจารย์ก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างครับผมโอเค refresh ยัง refresh ครับ ขึ้นอะไรครับ ขึ้นอะไรครับ ขึ้นที่เราค้นหามา ขึ้นไหมครับ โอเค โอเค อันนั้นต้องไปตามต่อ อ้าว ตอนนี้จะเอากลับมายังไงอ่ะ โอ้โห ด้วยโปรแกรมของครูโคตรดีครับนักเรียน นักเรียนเอา cursor วางช่องค้นหาครับ วางหรือยัง กด enter ครับ ขั้นเทพเป็นไง แค่นี้ก็มาแล้ว ดีไหมครับ ไม่ต้องมีปุ่มให้มันลบสกปรกเลอะเทอะหน้าจอถูกไหมครับ แต่ถ้ามาแค่นี้ผู้ใช้รู้ไหมว่าค้นหาอะไรรู้ไหม ไม่รู้ว่านักเรียนไปเติมให้เขานิดนึง โอเคครับ ไปเติมตรง input นะครับ นักเรียน input เติมไหมครับ input input ไหนนักเรียนหาคำว่า search เหมือนเดิมนะครับ วิธีการง่ายๆก็หาคำว่า search เหมือนเดิมเพราะฟอร์มเราตั้งชื่อไว้ชื่อนั้น search อยู่ไหน search อยู่ไหน search อยู่นี่เห็นไหมครับ ไปเติมคำว่าอะไรครับ จะใส่ข้อความในช่องป้อนให้เป็นลายน้ำ เติมคำว่า place holder Placeholder ครับ enter ไป ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ข้อความ ค้นหา ตัวทีครับ ค้นหา ชื่อผู้ใช้ครับ ค้นหาตามชื่อผู้ใช้ครับ การค้นหาครับบางครั้งนะครับนักเรียนถ้าเกิดว่า เราค้นหาและเราจำเป็นต้องเอาตรงเป๊ะเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการลำบากเกินไปอย่างเช่นเราต้องการไปค้นหาชื่อใครสักคนหนึ่งแต่เราไม่รู้ว่าเขานามสกุลอะไรโอเคไหมเราอาจจะใช้วิธีการค้นหาแบบหวานๆมาก่อนหรือเรารู้นามสกุลแต่ไม่รู้ชื่อถูกไหมครับวิธีการค้นหาแบบนี้เขาจะเขียนคำสั่งแบบนี้ครับนักเรียน อ่ะ คำเรียนเลื่อนขึ้นไปครับหาตรงคำสั่ง search ของนักเรียนเนี่ย ตัวนี้นักเรียนใช้คำว่าอะไรนะเท่ากับใช้เครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมครับอันนี้คือจะต้องถูกต้องตรงเป๊ะตามข้อมูลที่อยู่ใน field ของนักเรียนแต่นักเรียนต้องการเอาเฉพาะบางส่วนของในข้อความก็ได้ให้เรียนใช้คำว่า like ครับ คำว่า like ครับขอบคุณครับ คำว่า like ครับที่เรียน like ในโซเชียลมีเดียเรียนอ่ะ ใช่ครับ คำว่า like เสร็จแล้วครับถ้านักเรียนต้องการให้ข้างหน้าเป็นตัวอักษรอะไรก็ได้ข้างหน้านะข้างหน้าของข้อความที่เราค้นหานะสมมติเราค้นหาคำว่าปออะไรเงี้ยข้างหน้าอาจจะเป็นรูปปอ ทองเปอะไรก็ว่าไปนะได้อะไรอย่างเงี้ยดีการให้ใส่ตัวเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ไปข้างหน้าครับ เปอร์เซ็นต์ไปอย่าง ข้างหน้าเป็นตัวอะไรก็ได้ถ้าอย่างนี้นะครับฟังคุณนะครับข้างหน้าเป็นตัวอะไรก็ได้ให้ใส่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์จะอยู่ตรงปุ่มคีย์บอร์ดเลข5โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคหาอยู่ไหนไม่เจอโอเคครับแล้วต้องการข้างหลังเป็นตัวอะไรก็ได้ก็ให้นักเรียนไปใส่เปอร์เซ็นต์หลังจากเครื่องหมายอะไร double quote เรียนก็เอาไปใส่ตรงนี้ ข้างหน้าใส่ก่อน double quote ข้างหลังใส่หลัง double quote โอเคนะ หมายความว่าข้างหน้าเป็นอะไรก็ได้ข้างหลังเป็นอะไรก็ได้โอเคกด save ครับ Ctrl S save หรือยัง save แล้วเราลองกลับไปค้นหากันใหม่ครับ refresh ตอนนี้ค้นหาชื่อผู้ใช้มาแล้วถูกไหม สมมุติว่าครูบอกว่าครูต้องการชื่อคนที่มีตัวชื่อผู้ใช้คนที่มีตัว K ครูก็พิมพ์ K ไปตัวเดียว กด enter ครับ อ้าวเวรกรรมมาไหมครับ มาไม่มา อ้าวแล้วทำไมครูไม่มาล่ะครับ save หรือยัง ของครู save แล้ว keyword ถูกต้องค้นหาปุ๊บปั๊บ ตึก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  อาจารย์อาจจะลืม refresh หน้าจอของเว็บก็ได้นักเรียน refresh ก่อนนะ แต่จริงมันน่าจะมานะ อ๋อโอเคปุ๊บ enter อ้าวของครูไม่มาอยู่คนเดียว ของครูเป็นตัว K ไงอ๋อโอเคครูก็มองแต่ข้างหน้าข้างหลังมีตัวอะไร ตัว K ด้วยมันก็เลยไม่มาพิมพ์ตัว O ดีกว่า ไม่ใช่มันก็ไม่มามันมามันมีครบทุกตัวที่มีตัว K ป๊าดกูก็งงตัวเองทำไมของกูไม่มาวะอ่ะโอเคได้ละสอนเองงงเองมึนเองตัวอักษรตาลายหมดแล้ว ถ้าเพียงเลข4มากี่ตัว ตัวเดียวอันนี้คือแบบนี้โอเคไหมครับEnter อีกทีกลับมาทั้งหมดอันนี้เราจะเติมนะครับให้ผู้ใช้เข้าใจว่า ในกรณีที่ต้องการข้อมูลกลับมาเดิมให้ทำการกด enter อีกครั้งในช่อง search อะไรก็แถมไปเพื่ออธิบายผู้ใช้อันนี้เขาเรียกว่า UX อ่ะประสบการณ์ของผู้ใช้เราต้องดูแลเขาด้วยโอเคเนาะExperience อ้าวทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อนะถ้านักเรียนต้องการค้นหามากกว่าหนึ่ง field หรือหนึ่ง attribute ทำได้นะครับเช่นเรียนบอกว่าค้นหาตามชื่อผู้ใช้ด้วยและชื่อนามสกุลด้วยโอเคไหม ชื่อนามสกุลด้วยทำได้นะครับวิธีการเรียนทำแบบนี้ อันนี้ค้นหาตามชื่อผู้ใช้ไปแล้วใช่ไหมครับ นักเรียนเว้นวรรคไม่ใช่เป็นตรงนี้ครับตรงหลังจาก อะไรนะ single quote ถูกไหมครับก่อนที่จะเป็นตัว double quote ของตัวปิดคำสั่ง select ตรงนี้นะ ของรูปแบบข้อความเนี้ยเรียนเว้นวรรคที่หนึ่งใช้คำว่า or ครับ ใช่ครับและนักเรียนต้องการค้นหาจาก field อะไรนักเรียนใส่ไปครับเช่นคำว่า gu name m e gu name t u n a m e ใช่ครับ g u name g u name นะเสร็จยัง เสร็จแล้วครับนักเรียนไป ครับคัดลอกตั้งแต่คำว่าอะไรครับ ครับถ้านักเรียนไม่เว้นวรรคนักเรียนก็ก๊อปตั้งแต่เว้นวรรคมาเลยนะ ไลท์จนถึงอะไรครับ ตัวปิดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวปิดด้วย single quote ด้วยนะครับ copy มาเลย Ctrl C เสร็จปุ๊บก็อะไรครับ Ctrl V ไปเรียบร้อย วางตรงไหนพิมพ์ถึง กู name นะครับนักเรียนจะไปวางตรงหลังกู user ก็ไม่ใช่แล้วครับ ต้องวางหลังอะไรครับ กู name ครับนักเรียน ต้องขออภัยนะครับความหาตรงนี้เข้าไปในวิดีโอด้วย อะไรนะ ครับถ้ามันแดงตรงไหนแสดงว่าอาจจะใส่ไวยากรณ์ไม่ครบ โอเคนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองไปทดสอบกันครับ ลายน้ำเงินไหมครับ ไม่น้ำเงินแสดงว่าเป็นอะไรครับ เป็นไปได้ว่ามีความอะไรครับ ผิดปกติ ใช่ครับ ผิดปกติไหมอ่ะ ใช่ครับ ดูก่อนนะเปอร์เซ็นต์หรือ OR เออ นักเรียนแม่เยี่ยมมาก หรือถูกแล้วนะ <laughs> เออ GU name like เปอร์เซ็นต์อันนี้ขึ้นปกติ อันนี้ก็จุด อันนี้ก็จึกจึกอันนี้ก็ถูกต้องแล้วนะ เออ แต่คำว่า like ไม่ขึ้นสีอะไร อ่ะโอเคครับ ไปลองเสี่ยงดวงดูกันครับ ชีวิต ขึ้นว่าอะไรครับ refresh ปั๊บไปเลยเลยป่ะครับ ไม่ถือว่าเป็นความโชคดีครับคุณพิมพ์คำว่ากนกเลย เพราะกนกไม่มีในชื่อ user อยู่แล้วถูกไหม enter ครับ มาไหมครับ มา นี่ไงก็ขึ้นหนึ่งนี่ไง ขึ้นหนึ่งเห็นไหมครับแต่นี้อาจจะพิมพ์มันมีกนกทุกอันเลยไงครับ โอเคป่ะ อ้าวคุณพิมพ์แค่ KV พอ แก้วมณีพอ ต้องขึ้นแค่สามอัน ขึ้นไหมครับ ขึ้นแล้ว โอเคไหมนักเรียนพิมพ์ search ตามชื่อผู้ใช้ได้ไหมครับK9 Enter จำได้มี K9 ได้ไหมอันนี้ก็จะได้เป็นไงครับ ทุก field นึกอะไรไม่ออกคลิกที่ช่อง search แล้วกด Enter หนึ่งครั้งครับ ข้อมูลจะกลับมาหมดเลย โอเคนะครับ ตรงนี้ success